สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว Seven Knights ทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมดักนิดเจม Channel นะครับ ขอโทษด้วยนะครับที่หายหน้าไปนานมากเลย พอดีว่าติดปัญหาหน่อยนะครับ คอมมัน อัดวิดีโอไม่ได้ แต่ตอนนี้อัดได้แล้วครับ เลยจะมาทำคลิป และที่วันนี้อยู่ไม่ได้ Seven Knights เซิร์ฟเอเชียนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ Seven Knights เซิร์ฟ Kakao นะครับ หรือ Kakao เซิร์ฟเกาหลีนั่นแหละครับ วันนี้ผมจะมารีวิวพวกตัวละคร Awake นะครับ เพราะมีข่าวว่าเซิร์ฟเอเชียจะ Awake ตัวละครเร็วๆนี้แล้ว เพราะงั้นเราเลยจะมาลองส่อง skill ของตัวละครแต่ละตัวนะครับ ที่ Awake ในชุดแรกๆ ถ้าเซิร์ฟไทยไม่เปลี่ยน skill อีกนะครับ วันนี้เรา ก็จะมารีวิวมา อธิบาย skill ของอีวาน Awake กันนะครับ
너와 나의 차이를 보여주마.
ไปดูกันเลย
너와 나의 차이를 보여주마.
นี่นะครับอีวาน Awake passive skill ของอีวาน Awake นะครับ buff เพิ่ม defense 50%ให้ทีม แล้วก็ buff ลด damage 50%ที่ตัวเองได้รับ และสะท้อนกลับมาไป ตามค่าความเสียหายที่โดนก็เหมือนกับเจฟนะครับ มีสะท้อน ต่อไปก็ โจมตีปกติ swift และก็เคาน์เตอร์จะติด crit 100%นะครับ นี่คือ skill passive ของอีวาน Awake นะครับ ต่อไปเป็น skill โจมตีนะครับ โจมตีกายภาพ 150% 2 ครั้ง หรือเท่ากับประมาณ 300%นะครับ 8 ฮิต และเพิ่มอีก 30% ตาม Max HP เป้าหมายนะครับ แล้วก็ดูดเลือด 100% จาก damage ที่ทำได้ เนี้ยมีผลทะลุ buff นะครับ ต่อไป skill กางโล่ของอีวานนะครับ buff เพิ่ม HP 3,000 แต้ม หรือ 3 turn ให้ตัวเอง HP นี่ก็คือเลือดเทียมนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าเซิร์ฟไทยจะมีไหม HP เลือดเทียมนี้ ถ้ามีนี้หนาวกันเลยละครับ แล้วก็ buff สะท้อนสถานะต่างๆ 1 ครั้งก็คือ สมมุติอีวานโดนสถานะช็อตมาใช่ไหมครับ อย่างเช่นไอรินปาช็อตมา ก็จะสะท้อนนั้นกลับไปที่ไอรีนนะครับ 1 ครั้ง แล้วก็ buff ดึงศัตรูให้มาโจมตีตัวเอง หรือยั่วยุนั่นเองนะครับ เหมือน skill เฮเลเนียครับ ยั่วยุให้มาตีแต่ตัวเอง ถือว่าถึกใช้ได้เลยนะครับ ต่อไป skill พระเอกนะครับ Awake Skill นั่นก็คือ โจมตีกายภาพ 5 เป้าหมาย 200% Fix Damage 2,000 2 hit นะครับ แล้วก็ฟื้น HP 1,000 ให้ทีม ถือว่า โหดอยู่นะครับ แต่ ถ้าจำไม่ผิด skill ที่ได้กล่าวไปเมื่อกี้นี่คือ skill ที่ถูกปรับแล้วนะครับ ซึ่ง ตอนแรกๆนี้ถ้าจำไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่า skill มันเป็นยังไง แต่นี่คือ skill ที่ถูกปรับแล้วนะครับ เราไปลองชมแอนิเมชัน skill กันนะครับ นี่คืออีวาน Awake นะครับ ในแบบที่ไม่ใส่ costume โจมตีปกติ Critical โจมตี ก็เหมือนเดิมนะครับ ท่ายกโล่ เหมือนเดิมเลยครับ ต่อไป skill พระเอกของเรานะครับ เริ่มเลย อีกานะครับ นี่คือ skill ของอีวานนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวอีวาน Awake ต่อไปตัวต่อไปที่เราจะมารีวิวตัวต่อไปนะครับนั่นก็คือคาริน แต่คารินผมไม่มีนี่สิ ก็ไปดูที่คู่มือกันแล้วครับ อยู่ที่อัศวินทั่วไป กลุ่มนี้นะครับ นี่ครับคาริน
어린 양에게 평온을 내려주소서.
ชื่อของเขาคือ Saint แห่งการทำลายล้างคารินนะครับ กลุ่มสังกัดไม่สามารถระบุได้ Passive skill ของคาริน Awake นั่นก็คือ buff ป้องกันสถานะ Dead และ damage ที่เกิดจากสถานะ Dead ให้ทีม 5 turn แล้วก็เมื่อตายจะฟื้นขึ้นมาด้วย HP 100% นะครับ ต่อไปเราจะไปชม skill กันนะครับ โจมตีปกติ เหมือนเดิมนะครับ Critical เหมือนเดิมครับ แต่จะดูสวยขึ้น มาดู skill บนนะครับ skill บนนี้น่าจะเป็น skill heal 1เป้าหมาย เอ๊ะใช่หรือเปล่า อ้อผิดครับนี่คือ skill ชุบนะครับ ชุบชีวิต1เป้าหมายพร้อม HP 100% buff ป้องกัน damage ให้เป้าหมาย2ครั้งหรือ White Shield 2ครั้งนะครับ นี่ครับ
그대에게 기적을.
ฆ่าปูกิและปูกิก็คืนชีพนะครับ ต่อไป skill ล่างนะครับ heal 1เป้าหมาย 220% ของ Max HP และฟื้นฟูเพิ่มเติมอีก2 turn นะครับ ลบ debuff หากติดสถานะ Dead จะเสีย HP 25% ในการลบนะครับ
그대에게 치유를.
เท่ขึ้นสวยขึ้นนะครับ ต่อไป skill Awake นั่นก็คือ ชุบชีวิตหมู่พร้อม HP 100% buff ป้องกัน damage ให้เป้าหมาย1ครั้ง White Shield 1ครั้งนะครับ ก็ถ้าอยู่ในทีมถึกนี้คือแบบว่ามันเป็นอะไรที่เกลียดมากเลยอะครับ เรามาชมกันเลยนะครับ
세계의 빛을 밝힐 천상의 힘이여.
นี่นะครับ
축복을 내려주소서.
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวคาริน Awake นะครับ เราไปชมตัวต่อไปที่จะ Awake ในกลุ่มแรกๆกันเลยนะครับ น่าจะกลุ่มนี้ นี่ครับสนิปเปอร์
역시 우리는 좋은 콤비야.
สนิปเปอร์นะครับ ผู้ส่งสารสีขาวสนิปเปอร์ กลุ่มจำกัดนักค้นหาผลึกแห่งการทำลายล้างนะครับ Passive Skill ป้องกัน damage 9 hit ลดตามจำนวนที่โดนโจมตีนะครับ ก็คือเหมือนเป็นไวชิลลินนะครับ ลินมี 12 ครั้งก็อันนี้ 9 ครั้งนะครับ เป็น9 ฮิตขออภัยครับ เพิ่มโอกาสติด critical ให้ที 80% เมื่ออยู่ใน dungeon รายวัน จะเพิ่มพลังโจมตีกายภาพ พลังโจมตีเวท และ cri damage 80% นะครับ ต่อไปไปชม skill กันนะครับ การโจมตีปกติ เพียง critical นะครับ
매그넘 가라.
skill บนนั่นก็คือโจมตี 200% 3 ฮิตนะครับ ใส่เป้าหมายที่มี damage เยอะที่สุด ไม่สนพลังป้องกัน ทะลุ buff effect นะครับ นี่ครับ
보여주지.
ดูรุนแรงขึ้นนะครับ ต่อไป skill ล่างนะครับ โจมตี 130% 5 เป้าหมาย เพิ่มพลังโจมตี 30% ต่อเป้าหมายที่หายไป ทะลุ buff effect นะครับ
보여주지.
ดูรุนแรงขึ้นนะครับสนิปเปอร์เรา ต่อไป skill Awake Skill นะครับ นั่นก็คือ ลดเลือดของเป้าหมายที่มี HP มากที่สุดเหลือ 1จำนวน 2 เป้าหมาย สั่งตายเป้าหมายที่มีพลังโจมตีมากที่สุด 1 ตัว ไม่มีผลกับศัตรูที่อยู่ในสถานะผีดิบนะครับ ก็เป็น skill เหมือนสั่งตายเลยครับ ก็สั่งตายแหละ ดูกันนะครับ
보 여주지. 잘 가라.
โอ้นี่เรามาเล่นเกม Seven Knights หรือเกมอะไรนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Sniper Awake ตัวต่อไปนั่นก็คือ Ariel
별빛의 힘으로
เป็นตัวที่ดูน่ารักดีนะครับ นักเวทแห่งดวงดาวเอเรียลกลุ่มสังกัด นักค้นหาผลึกแห่งการทำลายล้างนะครับ Passive Skill ลด damage รวมและพลังป้องกันลงของศัตรูนะครับ 40% โดยมีป้องกัน damage ทุกประเภท 5 ฮิตนะครับ ก็เหมือนกับ Sniper นะครับ Sniper 9 ฮิต อ๋อถูกแล้วครับ ต่อไปไปดู skill กันนะครับ โจมตีแบบปกติ โจมตีแบบ critical skill บน แล้วหนึ่งนะครับ ขออภัย อ๋อใช่แล้วครับ skill บน โจมตีเวท 100% 5 เป้าหมาย ทะลุ buff effect นะครับ เร่ง buff ของศัตรู2 turn นะครับ มาดูกัน
별의 은총이여, 꺼져라!
ต่อไป skill ล่างนะครับ โจมตี 100% เวทนะครับ 5 เป้าหมาย ลบ buff เกาะเลือดเทียมของศัตรู
별빛의 힘이여, 내려라!
buff เลือดเทียมนี่ก็คือเหมือนกับตอนอีวานกลางโล่เทียมเลือดเทียมนะครับ จะถูกลบออกไปทันที ต่อไปคือ Awake Skill นะครับ Awake Skill Reset Skill Cooldown ให้ทั้งทีม ศัตรูที่ติด debuff ลดค่าตีจุดอ่อนทั้งทีม 50% 4 turn buff โอกาสตีกลับให้ทีม 50% 6 turn นะครับ มาดูกัน
별의 저주와 별의 축복을 내리라!
โอ้ สวยงามครับ ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Area Awake เราจะไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ นั่นก็คือ Re Awake
더욱 수 행해야
ตัวที่โหดมากๆเลยนะครับสำหรับผม Passive Skill ของ Re Awake นั่นก็คือ buff เพิ่ม counter rate ให้ 50% ทั้งทีมนะครับ buff ไม่โดน damage ให้ตัวเอง 3 turn นะครับ แล้วก็ buff ป้องกันสถานะและสะท้อนสถานะต่างๆกลับไปยังศัตรู 3 ครั้ง ต่อไปไปดู skill กันนะครับ การโจมตีแบบปกติ ไปครับ การโจมตีแบบติด critical ย่อ ต่อไป skill บนของ Re Awake โจมตีกายภาพ 5 เป้าหมาย 100% เพิ่มอีก 30% ตาม Max HP นะครับ ลุยเลย
주의 힘을
บองเกนจิ นั่นแหละฮะ ต่อไป skill ล่างนะครับ skill ที่น่ากลัวสุดๆ debuff ศัตรูที่ defense มากที่สุด ลด HP เหลือ 1 นะครับ เร่ง turn ของศัตรู 3 turn มาดูกันนะครับ skill นี้ครับ จะทำให้ศัตรูเหลือเลือด 1 ทันที ต่อไป Awake Skill นะครับ สร้างร่างแยก 1 ร่าง status 100% ของร่างจริง และอยู่ได้ 6 turn นั่นก็คือ ถ้าสมมุติในทีมเรามีที่ว่างอยู่ 1 ที่ใช่ไหมครับ แล้วเรากด skill ของ Re Awake นี้ มันจะเรียกร่างแยกของตัวเองออกมา ซึ่งมี skill เหมือนกับตัวจริงทุกประการนะครับ คือสามารถลดเลือดได้ 1 เหมือนกันนะครับ มาดูกันเลยนะครับ
마의 환영이여 나타나 라.
นี่ครับ เป็นร่างแยกนะครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Re Awake ส่วน 3 ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่ามาตอนไหนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะไม่ผิด 2 ตัวนี้มาหลังนะครับ เราจะมารีวิวจูพีแล้วกันนะครับ น่าจะเป็นกลุ่มแรก
<laughs> 깃발 백쟁이라고요.
ๆ นี่ก็คือ สอนแห่งวายุจุยปี้นะครับ หรือจูพีของเรา อยู่กลุ่มสำคัญนักค้นหาผลึกแห่งการทำลายล้างนะครับ passive skill ของจุยปี้ buff เพิ่ม focus rate 50% ให้ทีมหรือโจมตีจุดอ่อนนะครับ 2. buff เพิ่ม P Attack ให้ 80% ให้ตัวเอง P Attack นี้ ยังไงดีอะ จะพูดยังไงดี P Attack คืออะไรแล้วอะ น่าจะเป็นเพิ่มพลังโจมตีนะครับ เราไปดู skill กันเลยนะครับ การโจมตีแบบปกติ critical skill บนนะครับ นั่นคือ buff เพิ่ม focus rate และ crit rate ให้ตัวเอง การโจมตีปกติ swift counter ไม่สน defense หากที่กด skill buff นี้อยู่จะกลายเป็น skill โจมตีกายภาพ 300%นะครับ
정신 집중!
ต่อไป skill ล่างนะครับ โจมตีกายภาพ 300% 3 hit หากอยู่ในสถาน buff จะกลายเป็น skill โจมตีกายภาพ 300%ไม่สน defense นะครับ เมื่อใช้ buff ของตัวเอง skill นี้จะ reset cooldown ทันที
쏜다!
ต้า Awake Skill buff ไม่โดน damage ให้ตัวเอง3 turn buff เพิ่ม A damage 100%ให้ตัวเอง15 ครั้งที่ออกไปโจมตีนะครับ ลุยกันเลย
대지를 감싸는 하늘을 찢는 질풍이야. 나에게 힘을!
สวยงามครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวจุยปี้ Awake ต่อไปเราจะพูดถึงเกี่ยวกับการ Awake นะครับนั่นคือถ้าสมมุติเราอยากจะ Awake ใช่ไหมครับ
너와 나의 차이를 보 여주마.
เราจะต้องมีหิน Awake ตามที่เขากำหนดนะครับ นี่ครับคือหิน Awake ซึ่งคล้ายกับหิน Awake อาวุธของทางเซิร์ฟเอเชียนะครับ ซึ่งของเซิร์ฟเอเชียจะเป็นหิน Awake สีเหลือง นี่เป็นสีม่วงนะครับ ซึ่งเซิร์ฟไทยกำลังจะมีเร็วๆนี้ และได้ข่าวมาว่าของเซิร์ฟไทยจะมีหิน Awake อยู่2อีกแบบนึงนะครับ นั่นก็คือหิน Awake เฉพาะตัว
너 와 나의 차이를 보여주마.
ซึ่งมันเป็นหิน Awake ที่สำหรับหาได้จาก dungeon ที่เปิดสำหรับตัว Awake นั้นนะครับ ซึ่งจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราต้องมาคอยติดตามชมนะครับ วิธี Awake ก็คือ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าเราจะ Awake โซอีนะครับ นี่ครับ
재미있는 사냥이었어.
เราจะต้องไม่มีตรงนี้ติดอยู่นะครับ นั่นก็คือการจัดลงทีมนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่ครับ ถ้าสมมุติมีแบบนี้ติดอยู่นี่จะไม่สามารถ
재미 있는 사 냥이었 어.
awake ได้นะครับ และถ้าสมมุติติด guild war ก็ต้องรอให้ guild war เสร็จสิ้นนะครับ วิธีการที่จะเอาออกไปให้หมดนะครับ กดปุ่มนี้ ก็จะออกหมดนะครับ นี่ครับ
재미있는 사냥이었어.
เวลาจะ awake ให้เรากดปุ่มนี้นะครับ เงื่อนไขในการ awake ก็คือเราต้องมีตัวละครนั้นเวล30บวก5 6ดาวนะครับ เมื่อ awake ได้มันก็จะเป็นสัญลักษณ์อย่างนี้ครับ ถ้าสมมุติเป็นตัวที่ awake ไม่ได้นะครับ มันจะเป็นสัญลักษณ์ประมาณไงดีหมิงๆแล้วกัน นี่ครับ ถ้า awake ไม่ได้มันจะเป็นดาวอย่างนี้นะครับ
와, 신 나게 놀 았다.
แต่ถ้า awake ได้ มันจะเป็นดาวอย่างนี้นะครับ
재미있는 사냥이었어.
เมื่อพร้อมที่จะ awake ก็กดไปเลยนะครับ
자,
พอมาถึงหน้านี้
진 짜 사냥 을 시작해볼까?
ด้านนี้จะบอกลักษณะของตัวที่เราจะได้หลังจาก awake นะครับ แล้วก็สามารถดู skill ได้ และส่วนอีกด้านนึงก็คือจะเป็นหิน awake ที่เรามีอยู่นะครับ กับจำนวนเงินที่เราต้องใช้ เมื่อวัตถุดิบอะไรครบหมดแล้วก็กดไปเลยนะครับ แต่ของผมยังไม่ครบเลย น่าจะทำไม่ได้ เพิ่งจะใช้หิน awake ตัวโอลี่ไปนะครับ นี่ครับโอลี่
숙녀에게 무리한 부탁은 말아줘요.
ตัวใหม่นะครับ อ๋อแล้วก็เมื่อ awake นะครับ เราจะสามารถตีบวกจากบวก5เป็นบวก10ได้นะครับ โดยตัวที่จะบวก5ไปให้บวก 10 นะครับจะต้องมีเวล 40 นั่นก็คือนี่นะครับ
숙 녀 에 게 무리 한 부탁은 말아줘요.
เวลาจะตีบวกให้เป็นบวก10 คือกดตรงนี้นะครับ แต่นี่ยังไม่ถึงเวล40ไงครับ เลยไม่สามารถทำได้ แต่อย่างอีวานนี้ครับทำได้แล้ว ผมก็บวก10ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
너와 나의 차 이를 보 여주마.
ก็จะได้ค่า status ที่สูงมากๆเลยครับ แล้วก็อะไรอีกอะหิน awake หาได้จากไหนนะครับ ก็จะเป็น dungeon รายวันนะครับ นี่ครับ dungeon รายวันนี่ครับมันจะแบ่งเป็นระดับตามความยากนะครับเนี่ยระดับปกติก็จะได้10หินนะครับ ระดับยาก จะได้15นะครับ แล้วก็ระดับโหดของทางเซิร์ฟเอเชียเรานะครับ ก็จะได้20นะครับ แต่เซิร์ฟเอเชียระดับโหดจะไม่เหมือนกับของเรานะครับ ของที่นี่นี้โหดกว่าเยอะเลยครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตัวละคร awake ของเซิร์ฟเกาหลี ซึ่งเราเซิร์ฟไทยเป็นยังไงผมก็ยังไม่ทราบนะครับ ต้องขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้ถ้าสมมติมีอะไรผิดพลาดไป หรือผมพูด skill อะไรผิดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ skill นี้ผมได้มาจากกลุ่ม Seven Knights for Kakao Thailand นะครับ ผมไปหาอ่านมาเพื่อจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะครับ เพราะอย่างนั้นถ้าผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ